สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้แม่น้อยจะมาแนะนำในการผสมปลาร้าอีกเทื่อนึงนะคะ พี่น้องหลายๆคนบอกว่าเบิ่งแล้วเราไปเฮ็ดแล้วบ่ชัดบ่ชัวร์ว่าซั่น ก็สิเอาแบบให้เบิ่ง เห็นๆกันนี่นะคะ นี่คือ น้ำปลาแดกนะคะ นี่คือน้ำปลาแดก นี่คือน้ำบูดูนะคะ ขวดน้อยนะคะ ปริมาณเท่ากันนะคะ แล้วก็นี่น้ำปลานะคะ ให้เห็นแล้วนะคะ ว่าใส่ขนาดใดแม่น้อยเฮ็ดให้เบิ่งหลายเทื่อแล้วแต่ว่าเพิ่นว่าอุ๊ย แม่น้อยเฮ็ดให้เบิ่งหลายเทื่อแล้วแต่ว่าเพิ่นนั่น บ่คักบ่ชัวร์เนาะค่ะอันนี้ปลาแดกปลากระดีนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงมันหลุดมือปลาแดกเฮียใส่โต๊ะพี่น้อง นี่นะคะ มื้อนี้ก็จะผสมให้เห็นชัดๆกันไปเลยอีกรอบนึงนะคะ นี่คือกะปินะคะ เดี๋ยวก็จะใส่กะปิลงไป เอาน้ำปลา ใส่นิดหน่อยเพราะว่ากะปิไม่หน่อยมันแข็ง เปิดแล้วมันบ่ค่อยได้ใส่นะคะมันก็ อยากจะแข็งนะคะ อ่ะใส่กะปิลงไปกะปิประมาณเท่าไหร่ กะปิซ้อนเครื่องกินข้าวนะคะซ้อนกินข้าวพี่น้องนี่ล่ะ ช้อนครึ่งนะจ๊ะ ใส่กะปิลงไปช้อนครึ่ง ปลาร้าปลาปลากระดีนะคะ กระป๋องน้อยนะคะกระปุกเล็ก ใส่ลงไป ใส่ลงให้หมดขวดเลยนะคะ ใส่น้ำบูดูนะคะนี่คือน้ำบูดูขวดเล็กนะคะ ใส่หมดเลยค่ะ ปลาร้าเดี๋ยว น่าเขย่าก่อน มันนอนก้น เปิด ปลาร้ากับขวดเดียวด้วยกันนี่แหละค่ะขวดน้อยนะคะ เนี่ยปริมาณเท่ากันนะคะบูดูกับน้ำปลาร้า หนึ่งต่อหนึ่งไปเลย สำหรับ กะปิกับซ้อนเครื่อง ปลาแดกปลากระดีกับกระปุกน้อยกระปุกหนึ่งนะคะ อ่ะ น้ำปลาไม่ใช่น้อยก็จะใส่ประมาณเครื่องขวดนะคะเครื่องขวดปลาแดกแล้วอ่ะจะบีบน้ำปลาลงไปเลยนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ทางน้ำปลาแดกก็ต้องไปน้ำนะคะ ปลาแดกมันนอนกลนเสียดายของนะคะ ก็จะตวงให้เบิ่งนะคะ ประมาณใด อันใดพี่น้องสิเห็นชัดเนาะ เดี๋ยวใส่วิธี เอาจังใดเนาะ เอาเป็นว่าน้ำปลาเนี่ยประมาณนี้นะคะ มันแกะกระดาษออกก็บ่ได้อีกคือเก่า น้ำปลาประมาณนี้ก็สิบ่ได้อีกพี่น้องก็สิบ่แล้วอีกละ เดี๋ยวก่อน อืมเอากระป๋องนี่เอา สิได้เห็น เฮาสิบ่ใส่หลายเพราะนะน้ำปลาเฮาสิใส่เอาความหอมของมันเพราะเฮามีกะปิมีนั่นแล้วนะคะอ่ะ นี่นะคะ ประมาณครึ่งขวดปลาแดกนี่นะคะ จะใส่ประมาณครึ่งขวดปลาแดกนี่ เนี่ยครึ่งกระปุกครึ่งกระปุกของปลาแดกปากกะดีนะคะ เอานะ เอาให้ง่ายๆแล้วนะคะ อ่ะไป คนค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ มีอะไรจะใส่น้ำตาลนะคะ เบิ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกช้อน อ่าชงกาแฟนะคะ หกช้อนชงกาแฟ รสดีสองช้อนกาแฟนะคะ พอค่ะ สองช้อนพูนๆนะคะ ผงนัวสองช้อนพูนๆค่ะ สองช้อนกาแฟนะคะ พูนๆ พอแล้วค่ะ นี่คือส่วนผสมที่เขาพอเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ ถามว่าหลังจากผสมแล้วแล้วเนี่ย ต้องเอาไปต้มบ่บ่จำเป็นนะคะ เพราะของทุกอย่างเนี่ยเขาเฮ็ดออกมา มันเป็นของหมักดองอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นมันก็เป็นของที่สะอาดและปลอดภัยมาแล้วนะคะ ปลาร้าเฮาน่ะ เขาก็จะคนให้กะปิข้างล่างกับส่วนผสมเฮาทุกอย่างให้มันเข้ากัน นะคะ คนให้เข้ากันเลย สำหรับผู้ที่มัก เอ่อ เนี่ยเห็นว่าเวลาตักแล้ว หลายคนถามว่าแม่น้อย เวลาแม่น้อยตำปลาแดกนะ เอาปลาแดกตอนมาจากจากใสกันนี่ค่ะ ปลาแดกตอนนะคะ เห็นบ่ แล้วเขาตักขึ้นมาก็จะอ้วซั่วจังสิ เห็นบ่ มันก็บ่แม่นมีแต่ปลากระดีอย่างเดียวดอกค่ะ บางกระปุกนั่น มันเป็นปลาแดกผสม เห็นบ่ นี่ขนาดเขียนไว้ว่าปลากระดี มันยังเป็นปลาผสมข้างล่างเลย เห็นบ่ ขนาดเทกันเห็นเห็นเด้นี่ เขียนไว้ว่าปลากระดี แต่ว่ามันบ่ได้ปลากระดีหมดดอกค่ะ เห็นบ่คะนี่มันก็เป็นปลาแดกผสมอยู่ เห็นบ่ ให้เบิ่งเห็นเห็นเห็นกันแล้วเนาะค่ะ นี่แหละค่ะปลาแดกที่เขาเฮ็ดมาขาย เขาก็ต้องมาผสมเอา ถ้าเขาจะซื้อลำพังแล้วมาเฮ็ดกินเลยเนี่ยมันบ่แซ่บดอกค่ะ เขาต้องเอา ส่วนผสมต่างๆมาผสมกันเดี๋ยวชิมนะคะ พอดีมากเลยนะคะ พอดีเลยล่ะค่ะ อย่างอร่อยเลย แล้วเขาก็จะมักทิ้งไว้ เครื่องผสมเขาก็จะเข้ากันเขาก็จะมักทิ้งไว้ จังสี่อยากกินย่ำไหนก็ออกมาตำเนี่ยคือเสร็จแล้วนะคะ อยากกินเมื่อไหร่ก็รวมกระปุกมาตำได้เลยนะคะสำหรับผู้บางคนบอกว่าถ้าจะใส่น้ำกระเทียมดองนั่นได้บ่ได้ค่ะ บ่ผิดกฎหมายนะคะ มันสิเสียบ่บ่เสียอยากใส่ก็ใส่ลงไปเลยเห็นบ่แม่น้อยจะใส่ให้เบิ่งว่ามันบ่เสียนี่ค่ะใส่ลงไปในปริมาณที่ พอพอสมควรอย่าใส่หลายเกินไปถ้าใส่หลายเกินไปรสชาติปลาแดกเฮา มันจะหวานแบบหวานแบบหวานติดลิ้นมันจะหวานบ่แซ่บนะคะแต่ถ้าใส่พอดีมันก็จะออกแบบ กลมกล่อม นะคะเนี่ยเสร็จแล้วค่ะสิต้มสิแกงสิทอดอ่าสิต้มสิแกงสิอ่อม สิใส่ตำมะฮุงสิตำแจ่วเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเห็นบ่คะง่ายๆบ้านๆบ่ต้องอีหยังมากมายนะคะนี่คือหนึ่งเทคนิคที่แม่น้อยให้เลยแล้วก็สูตรหรือหลักสูตรอีหยังต่างๆก็เปิดให้เห็นๆนะคะเนี่ย คิดว่ารอบนี้พี่น้องคงจะบ่ผิดพลาดแล้วนะคะ เพราะว่าเพิ่นว่าเฮ็ดแล้วมันบ่มันบ่คักว่าซั่นพี่น้อยก็เอาแบบยี่ห้อแบบมาวางให้เห็นๆวัดขนาดวัดตะส่วนหยังให้เห็นๆขนาดนี้นะคะกะปิกะตาสั่งนี่แหละค่ะตานี่แหละค่ะสอนเครื่องนะคะ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วลองไปเฮ็ดเบิ่งนะคะเดี๋ยวได้ใจใจจ้ารักนะจุ๊บๆ